สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสนทนาสารคดีในวันนี้ เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในเหตุการณ์การโกงชาติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศฟิลิปปินส์ เหตุการณ์ที่ยังคงฝังอยู่ในใจประชาชน และเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทั่วโลก นั่นก็คือ ยุคของเฟอร์ดินานด์มาโกส
ใช่ครับ ยุคของมาโกสไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของการรวมอำนาจ การคอร์รัปชันระดับชาติ และการใช้อำนาจเผด็จการเพื่อกอบโกยทรัพยากรของประเทศเข้าสู่กระเป๋าตัวเองและครอบครัว
แล้วจริงๆ แล้วเขาโกงไปแค่ไหนกันแน่ เคยได้ยินว่ามีการประเมินว่า ครอบครัวมาโกสยักยอกเงินมากถึงกว่า 5-10 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ ตัวเลขที่ทาง Transparency International ระบุคือประมาณ 5,000 ล้านถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกรณีการโกงระดับรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ตัวเลขนี้เทียบเท่ากับ GDP ของฟิลิปปินส์ทั้งปีในช่วงทศวรรษ 1980 เลยด้วยซ้ำ
โอ้โห แล้วมันเริ่มต้นยังไง เขามีพื้นเพทางการเมืองอย่างไร ถึงได้ก้าวขึ้นมามีอำนาจมากขนาดนั้น
เฟอร์ดินานด์ มาโกสเริ่มต้นจากการเป็นทนายความ แล้วเข้าสู่สนามการเมืองในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี 1949 และต่อมาได้เป็นวุฒิสมาชิกในปี 1959 ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 1965
ตอนที่เขาขึ้นมาครั้งแรก คนฟิลิปปินส์มองเขาเป็นฮีโร่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาโกสสร้างภาพลักษณ์ตัวเองเป็นวีรบุรุษสงคราม ที่ต่อสู้กับญี่ปุ่นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นนักการเมืองที่ฉลาดมีวิสัยทัศน์ แต่ในความจริงแล้วภายใต้ภาพลักษณ์เหล่านั้น กลับแฝงด้วยการวางแผนเพื่อรวมอำนาจอย่างแนบเนียน
จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือช่วงปี 1972 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ ปี 1972 มาโกสประกาศกฎอัยการศึก Martial Law โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อควบคุมความวุ่นวายจากกลุ่มคอมมิวนิสต์และความรุนแรงทางสังคม แต่ความจริงคือเขาต้องการรวบอำนาจและขจัดฝ่ายค้าน
แล้วหลังจากนั้นฟิลิปปินส์ก็กลายเป็นรัฐเผด็จการโดยสมบูรณ์
ถูกต้องครับ ตั้งแต่ปี 1972 เป็นต้นมา ประเทศอยู่ภายใต้การควบคุมของมาโกสอย่างเบ็ดเสร็จ รัฐธรรมนูญถูกแก้ไข ระบบยุติธรรมถูกครอบงำ และมีการจับกุมฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจำนวนมาก โดยเฉพาะเบนินโย อากิโน จูเนียร์ที่ต่อมาเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน
แล้วเงินหายไปไหนหมด โกงยังไง
นี่แหละครับ คือจุดสำคัญของการโกงชาติระดับตำนาน พวกเขาใช้ระบบราชการในการยักยอกเงิน โดยเฉพาะผ่านโครงการผีหรือ Ghost Projects คือการตั้งงบประมาณโครงการที่ไม่มีอยู่จริง นอกจากนี้ยังใช้ธนาคารกลางฟิลิปปินส์ในการแลกเปลี่ยนเงินตราแบบผิดกฎหมาย ส่งออกทองคำในนามส่วนตัว และใช้บัญชีลับในสวิตเซอร์แลนด์ในการเก็บทรัพย์สิน
แสดงว่าระบบตรวจสอบภายในประเทศแทบไม่มีพลังเลย
ใช่ครับ เพราะทุกองค์กรถูกควบคุมด้วยพรรคพวกของมาโกสทั้งหมด แม้แต่ศาลสูงสุดก็ไม่สามารถตัดสินอะไรขัดกับรัฐบาลได้
แล้วอีเมลดามาโกสภรรยาของเขาก็มีบทบาทเยอะใช่ไหมครับ
อีเมลดาเป็นบุคคลที่โด่งดังในเรื่องของความฟุ่มเฟือย เธอใช้เงินภาษีประชาชนในการช้อปปิ้งในต่างประเทศ ซื้อเครื่องเพชร เครื่องประดับ สร้างโรงแรมโอเปร่าและตึกสูงๆในนามของความสวยงามของชาติ แต่เบื้องหลังคือการผลาญงบประมาณมหาศาล
แล้วคนในประเทศรู้ไหมครับว่าเขาโกง
ประชาชนหลายคนรู้ครับ แต่ไม่สามารถต่อต้านได้ เพราะกลัวการจับกุมหรือถูกลอบสังหาร มีคนจำนวนมากที่หายสาบสูญในช่วงกฎอัยการศึก แต่ความไม่พอใจก็สะสมเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดแตกหักในปี 1983 ตอนที่เบนินโย อากิโนถูกลอบสังหารใช่ไหมครับ ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นจุดชนวนความโกรธแค้นอย่างรุนแรง เพราะอากิโนเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่ได้รับความนิยมมหาศาล การถูกยิงเสียชีวิตขณะลงจากเครื่องบินกลับฟิลิปปินส์กลายเป็นภาพจำที่กระตุ้นให้ประชาชนลุกขึ้นต่อต้านอย่างเปิดเผย
แล้วเหตุการณ์ EDSA Revolution ปี 1986 ก็เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ นั่นคือ People Power Revolution ที่ประชาชนหลายล้านคนออกมาชุมนุมโดยสันติที่ถนนเอพิฟานิโอเดลอสซานโตสเพื่อเรียกร้องให้มาโกสลาออก สุดท้ายภายใต้แรงกดดันจากกองทัพและนานาชาติ มาโกสและครอบครัวต้องหนีไปยังฮาวาย
ฟิลิปปินส์ได้อะไรจากเหตุการณ์นั้น
อย่างน้อยที่สุดประเทศฟิลิปปินส์ได้ฟื้นฟูประชาธิปไตย แม้จะยังมีร่องรอยของความเสียหายจากการคอร์รัปชันและความไม่ไว้ใจในระบบราชการ แต่คนฟิลิปปินส์เรียนรู้ที่จะปกป้องสิทธิ์ของตนเองมากขึ้น
แล้วเงินที่โกงไปล่ะ ได้คืนมาบ้างไหม
มีบางส่วนที่รัฐบาลฟิลิปปินส์สามารถอายัดทรัพย์สินและนำกลับมาได้ โดยเฉพาะจากบัญชีในสวิตเซอร์แลนด์และอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ แต่ก็ยังมีเงินจำนวนมหาศาลที่หายไป หรือกระจายไปอยู่ในเชือกของพวกพ้อง
ที่น่าเศร้าคือ ครอบครัวมาโกสยังคงอยู่ในวงการการเมืองจนทุกวันนี้
ใช่ครับ ลูกชายของเขาเฟอร์ดินานด์บองบองจูเนียร์ได้กลายเป็นประธานาธิบดีในปี 2022 ซึ่งก็เป็นประเด็นถกเถียงอย่างร้อนแรงว่า ประวัติศาสตร์ได้ถูกลืม หรือคนฟิลิปปินส์เลือกที่จะให้